สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องบอเบียดัมซิ่งนะคะ วันนี้เอ่อพามาที่หนองบัวนะคะ หนองบัวลำพู เขาทำอะไรกันนี่ <laughs> ขับรถมาตั้งแต่เมื่อคืนประมาณสี่ทุ่มนะคะ มาถึงนี่ประมาณ ตีสามตีสี่มั้ง <laughs> จำไม่ได้หลับ <laughs> ก็คือวันนี้ เสี่ยเบียร์จะพาทัวร์นะคะ วันนี้มาเอาของที่หนองบัว ของขึ้นรถเสร็จแล้วนะคะ ก็จะไปส่งต่อที่ ชลบุรีนะคะ แล้วก็จะไปเอาหัวยาวด้วย จะไปรถหัวยาว เหมือนเป็นทริปทริปหนึ่งเลยอะ่ะ <laughs> เขาทำอะไรนี่ <laughs> โฟกลีฟยกอะไร โอ้ ให้ดู <laughs> เสี่ยเบียร์นี่ก็ขยันหาของเล่นนะ เอฟ ซี ไปนู่นไปนี่ไม่ขาดสายเลยอะ่ะ ที่สำคัญก็คือกะลากเพื่อนมานั่คือเก่าอะค่ะ กะลากฉันมานั่คือเก่าอะล่ะ ไปไหนเนี่ย ขออภัยในความล่มบังกล้องนะคะ เพราะว่า <laughs> มันห่อนแห้งไหมค่ะ
มันบ่ฮอดพุ่นเด้มัน มันสิต่ำนี้ก่อน
เราจะเอาขึ้นรถหกล้อของเรานะคะ วันนี้เอาหกล้อมาทัวร์
นี่ไหมเอาบุกโก้ดูนี่ใช่ไหมจ๊ะ เสียบใส่บุกอันนี้ขึ้นแล้วก็เขาเอาสูบผูกใส่ก็สูบมันบ่ไหว สวยมันยาวบ่
มันจะขึ้นรถ หมดไหม
อะไร
<laughs> มันจะขึ้นรถหมดไหมนี่ ดูนะคะ
ก็เราเปลี่ยนทาง
เช้านี้ของเรา
เขาต้องเอารถเขามาจอดอยู่เนี่ย ย้ำมันเดียวไปก่อนเนาะ พวกรีบเนี่ยตับรถ
<laughs> โฟกรีบไหล <laughs> อ่า โอ้ย อันนี้โฟกรีบเพิ่งซ่อมมานะคะ เพื่อนบอกว่า ฮักซ้ายไปขวาฮักขวาไปซ้าย <laughs> ย้อนแสง นี่เราแบ่งครึ่ง ตัดแล้วก็แบ่งครึ่ง เพื่อที่จะเอาขึ้นรถนะคะ บอกว่าเอาเอเจ็ดร้อยมาก็บ่ฟัง นี่แหละ เพื่อนฉันบ่ฟังความฉัน เพิ่นเห็นโฟล์คลิฟต์ยกยากนะคะ เพิ่นเว้าว่าโอ๊ยคิดฮอดแมคโครอยู่บ้านเด้ มากับ
แล้วสลับเรียนดู
เสี่ยตะนะคะ โฟล์คลิฟต์ก็บ่มีเบรกนะคะ <laughs> วัดหยัง วัดว่าสิขึ้นได้บ่บ่
เอาเลยระวังต้องให้ฟัง
เพิ่นก็ทำการวัดนะคะ มันก็อันใหญ่เนาะ เตรียมสถานที่ โฟล์คลิฟต์เพิ่นก็คือจั่งบ่มีแรงยกนี่ล่ะค่ะ <laughs> เป็นป่วยๆ เป็นเมื่อยๆ <laughs> เป็นบ่อยากไหลบ่อยากแล่น <laughs>
ยังไงงาน
ป๊าด เสี่ยเบียร์สันบักใหญ่ให้เลายกขึ้นรถ เป็นตาแข็งแรงกว่ารถโฟล์คลิฟต์ <laughs> จิกกะดิกจิกกะดิก เอาว่างหันนี่แหม <laughs> ว่างหันนี่ว่าแม่นพักกล้องไว้นะคะ
หลวงมัน อันพวกนี้มันก็เดี่ยวมันพูดข้างว่ะ
โอ้ย
ก็ใส่กระบอกที่ทางเลย ไปพูดด้วย อะไร ขึ้นล่อขึ้นล่อ อ่า ไปไป นั่นแหละ เอาไปที่ละวางลงวางลง เหยียบหน้าไหมเหยียบหน้า ไอ้ดันขึ้นมาทางหน้าไหม เอาหน้าลงอีก ดันมาทางหน้าไหม ไอ้จับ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  จับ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  จำมีเดี๋ยวมั้ง วางลงวางลง เออไอ้
เอา
มันมันมันขับเดี๋ยวถอยได้นึง ขับขับหน้า หน้าลง เออเออเออนั่นแหละ พอ
มันเป็นตะยกได้บ่นี่
นั่นละ มันยกมันเสียไปครับ
ฮึบ บ่ตีงคิงเลย โอ้ ขยับแล้ว
ยกไปยกไปไม่ขาดได้ เดี๋ยวยกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวยกเลยเดี๋ยวผมพลาดหรอก
คุณน่ะ
เดี๋ยวก่อน
รุด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอ้ย
เอ้า
เพื่อสิได้เงินแต่ละบาท เพื่อสิได้เงินเขาเจ้าแต่ละบาทนี่ เอาใจช่วยโฟกลิฟต์นะคะ ฮึบ ถอย ถอย ถอยค่ะ ถอย
แม่งเดี๋ยวรถออก
มันตกนะคะว่าหานี่ เอฟ ซี มันกิ่งขอนลอนขอนลอนลง จากโฟกลิฟต์เลย <laughs> อันมันเป็นตาเอาขึ้นยากแท้น้อบัดนี้ สิเอาขึ้นได้บ่ คือเสี่ยเบียร์เพิ่นว่าล่ะ คิดฮอดแมคโครอยู่บ้านเด้ พับใส่กระเป๋ามาได้เนาะ โอ้ คือสิเอาแมคโครมายกขึ้นเลย บ่ได้ตัด หือ แบบใดน้อบัดนี้ <laughs> จะเอาขึ้นได้บ่นะคะ รอติดตามชมคลิปต่อไปนะคะ จะเอาขึ้นรถหกล้อเฮาได้บ่นี่ ฝาก เอฟ ซี กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ